สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถใช้งานสวยๆ1คันนะครับใครกำลังหารถใช้งานมาชมตัวนี้ครับกับ Honda Civic FD นางฟ้านะครับคันนี้สภาพสวยๆหายากด้วยครับกับเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 119,000 บาทนะครับขายราคาเงินสด 119,000 บาทนะครับใครจะผ่อนก็ได้นะครับผ่อน 3,600 โดยประมาณผ่อนได้ 4 ปีนะครับภายในสวยนะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับค่อนข้างจะหายากมากๆเลยนะครับใครกำลังหาใช้งานนะครับชอบขับเกียร์ธรรมดานะครับจัดไปเลยครับคันนี้ภายในสวยกว้างขวางนั่งสบายแน่นอนอะไหล่เยอะดูแลง่ายนะครับกับ Honda Civic FD นางฟ้านะครับเครื่อง 1,800 เกียร์ธรรมดานะครับรถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ใส่ล้อมาสวยๆเลยนะครับคันนี้เต็มๆไปเลยครับชมได้เช็คได้ทดลองขับนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับรถสภาพพร้อมใช้นะครับบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับบริการจัดส่งทั่วไทยภายในสวยๆเลยนะครับเบาะหนังระบบสมบูรณ์เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ขับใกล้ไกลสบายแน่นอนนะครับไมล์ประมาณ 300,000 กิโลเมตรนะครับสำหรับคันนี้ก็ตั้งแต่ปี 2008 นะครับดูแลสภาพมาดีมากๆนะครับสีสันสวยงามภายในก็งามนะครับกว้างนั่งสบายครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยนะครับใครชอบเกียร์ธรรมดานะครับ 119,000 บาทนะครับจะสดจะผ่อนเตรียมตัวได้เลยครับจัดไปนะครับคันนี้บริการจัดส่งทั่วไทยจับจองกันได้ทันทีนะครับจอดไม่นานแน่นอนนะครับรีบพิจารณาจองได้เลยครับรับประกันได้รถทุกพื้นที่นะครับสวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับหน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำนะครับรถพร้อมใช้ขับได้ทั่วไทยทนทานแน่นอนนะครับสำหรับเกียร์ธรรมดารถสวยๆยางดอกเต็มแม็กงามๆนะครับที่เหลือเป็นหน้าที่สมาชิกนะครับจะถูกใจและใช่หรือไม่นะครับสวยสมบูรณ์มากๆนะครับกับ Honda Civic FD นางฟ้าปี 2008 นะครับ ภายนอกภายในงามนะครับกับราคาแสนต้นๆนะครับใครชอบเกียร์ธรรมดาพิจารณานะครับรีบโทรสอบถามนะครับจับจองได้ทันทีนะครับใครที่ติดตามช่องนี้อยู่นะครับกล้าการันตีว่าได้รถทุกพื้นที่นะครับชมได้เช็คได้ทดลองขับนะครับรถอยู่มีนบุรีกรุงเทพนะครับมีนบุรีกรุงเทพคันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับรถสมบูรณ์มากๆชมเช็คทดลองขับได้เลย